อีหลิง มึงอยู่ไหน
อยู่ห้องว่าไงคะตุ๊ดวันนี้ผีโสเภณีที่ไหนเข้าสิงถึงได้โทรมาหากูเนี่ยปกติกูเห็นไปเยกับผัวไม่เคยเห็นผัวกูเลย
มึงหยุดด่ากูก่อนได้ไหม
เออแล้วมึงอยู่ไหนอะเนี่ย
กูอยู่มอ อีเหี้ยกูโดนทายว่ะ
อ่ะอีดอกก็มึงเล่นไปอยู่กับผัวมึงก็สมควรแล้วปะวะแล้วผัวตัวดีของมึงล่ะคะ
ชีวิตกูตอนนี้อย่างกับดาวพระศุกร์ เรียนกูก็โดนทาย ผัวกูก็โดนเท ตังติดตัวมีอยู่แค่พันเดียว กูนี่สะอึกสะอื้นเลยนะอีหลิง
โถโถโถมิสเปรูของหลิงใครช่างทำ
แค่นี้นะ อีกไม่เกินชั่วโมงกูไปถึงห้องมึง
อ่ะอีดอก เข้ามาเลย
คืนนี้กูต้องสวย กูจะต้องเผ็ด สีอะไรดีนะ กูจะต้องเผ็ด กูจะต้องเผ็ด คืนนี้กูจะต้องเป็นดาว กูจะต้องโดนเยเหมือนหมูเหมือนหมา เหมือนสัตว์เดรัจฉาน บทช่ำๆไปเลย บทช่ำๆ บทช่ำๆ
นี่มึงไม่รู้จักเข็ดหลาบไม่มีจะแดกแล้วยังไปเปย์ผู้ชายอีก
กูจะเอาเงินที่ไหนไปเปย์อีหลิง มึงดูชีวิตกูตอนนี้ กูก็แค่อยากไปเมา ไปเมา และมึง ต้องไปกับกู
กะหรี่ใครบอกจะไปกับมึง
กูให้เวลามึงถึงสองทุ่ม อย่ามารำใหญ่ เดี๋ยวตลาดกูวาย ฝรั่งเงาะกล้วยกูหายหมด
เดี๋ยวนะคือมึงชวนกูมาแดกเบียร์หน้าเซเว่น
อีหลิง มึงไม่เข้าใจ การที่กูมีเงินเพียงแค่เบี้ยสองเบี้ย กูจะเอาปัญญาที่ไหนไปเมาร้านเขา แดกๆไปก่อน อีหลิง ชอน อีหลิง มึงพร้อมยัง
กูพร้อม
เดินค่ะ Hello, it's me แจกทองกันแจกทอง เย่กันวันนี้แจกทองทุกน้ำค่ะ
อีบอยเยี่ยวกูจะเล็ด ไปเยี่ยวแป๊บ
ไปเยี่ยวนะไม่ใช่เป็ด
ใครคะ
ก็น้องเขามาคนเดียว กูก็เลยชวนเขามานั่งด้วย กินค่ะ วันนี้พี่เลี้ยงเต็มที่
ถ้าพี่เต็มที่ผมก็เต็มที่ครับ
ชนค่ะ ชนค่ะ ชนให้แตกค่ะ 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 วันนี้กูจะไปเย กูจะไปเยอะกูจะไปกิน มึงกลับไปก่อนเลยนะ
นี่มึงจะเทกูเหรออีบอย
ก็มึงเคยพูดกับกู ความสุขของเพื่อนคือความสุขของกู และตอนนี้ความสุขของกูกำลังจะเกิดขึ้น มึงกลับไปก่อนเลย แยกแยกแยก อีหลิง มึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่วงเวียนน้ำพุกำลังจะขึ้นแท็กซี่กลับบ้านมึงมีอะไรคะ
มึงรอกูอยู่ตรงนั้นนะ กูกำลังเดินไป
อีบอยหน้ามึงไปโดนที่อะไรมาเนี่ย
มึงจำผู้ชายที่กูพามาโต๊ะได้ไหม
เออ
เงินครับ
พี่มีแค่เนี้ย
โอ้ยตุ๊ดมึงจะหลอกอมฟรีเหรอ ฮะ เฮ้ย
อีตูดควายกูนี่ยอมใจมึงจริงๆเลย
ใครจะคิดว่าเป็นแบบนี้วะ กูก็แค่หงี่ป่ะ
มึงนี่มันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเลยจริงๆ
น้ำตากูก็ไม่หลั่ง น้ำเชื้อกูก็ไม่หลั่ง
มึงนี่มันอีตุ๊ดหลุดโลกจริงๆ
กลับบ้านเถอะ ออกค่าแท็กซี่ให้กูด้วยนะ